จนสี่คนเนี่ยเข้าไปในป่าแดงได้แค่ไม่ถึง5 นาทีอ่ะ ก็ต้องวิ่งกลับออกมา
ครับ
ถอดเสื้อถอดผ้าปะ เพราะว่าทั้งศีรษะทั้งเสื้อผ้าเนี่ยเต็มไปด้วยดินปลวกที่มันร่วงมาจากต้นไม้อ่ะ
อา อาๆ
แถมยังมดคันไอ้พวกมดตะนอยอ่ะเต็มตัว
อา
ทั้งสี่คนเนี่ยวางปืนเลยปะวางปืนมาแก้ผ้าแก้ผ่อนเอามดคันไฟออกจากตัวใช่ไหมแต่จังหวะนั้นน่ะป๋าเสือไฟตัวที่มันที่ตำรวจเห็นว่ามันบาดเจ็บไปน่ะ
ครับ อา
มันกลับมามันวนกลับมาแล้วมันก็โดดใส่หนึ่งในสี่คนเนี้ย
อืมครับ
ที่ตอนนี้เผลอแล้วเผลอวางปืนแล้วนะ
ครับ
ทุกคนวางปืน มันโดดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เป้าหมายของเสือก็คือเวลามันกัดคนหรือว่ากัดสัตว์ป่ามันคือลำคอใช่ไหม
ใช่
มันก็โดดงับเข้าลำคอกับหนึ่งในสี่คนเนี่ยป่ากระชากอย่างแรงเลย
ครับ